เอาค่ะพี่น้อง <coughs> หลังจากสายด่วนกทม.ไปแล้ว มาเบิ่งสายด่วน อุดร อาจจะมีสองสายอยู่ในคลิปเดียวกัน อย่าเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นสายใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าถืกทุกงวดว่าซั่น ผมได้สุงวดเด้อแม่ครัวว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยว่า ขออนุญาตเพิ่นว่า ถ้าเพิ่นถูกเป็นบนเด้อพี่น้องเด้อบนอย่างเดียว
ว่าสิซื้อเลขรถคันนี้ล่ะ มันมีส่งฝันเกี่ยว
คนละฟังจำบ่ได้
โอ้ยบ่แม่นว่าแต่เจ้าเด้อข้อยก็จำบ่ได้คือกัน จะนอนอีหยังบ่นอนนอนหลับเจ้าว่าก็ฝันว่าเจ้าของสิจำความฝันได้ขึ้นสิมา
บ่ได้เนาะ
บนอย่างเดียว มาค่ะมาเบิง มือนี้ในคลิปเดียวกันสิลง สองสายเด้อพี่น้องเด้อ บนอย่างเดียว
ไปฮอดบ่
คือเลย
ตัวเน้นของเพิ่น เพิ่นเน้นให้ห้าคู่พี่น้อง สำหรับสายด่วนอุดร บนอย่างเดียวเด้อ บ่ต้องลงล่าง เป็นบนอย่างเดียว บานี่ เอาแคปหน้าจอกันไว้พี่น้อง อันนี้เป็นสายแรกที่เฮาได้ลง สายนี่ชัวร์ล่างอย่างเดียวว่าซั่น นี่ค่ะพี่น้อง มาใหม่ๆ หมาดๆ สดๆ มาเบิ่งกันอีก น่าติดตามอยู่พี่น้อง เพราะว่าเป็นเลขล่างอย่างเดียว น่าติดตามอยู่ ชุดนี้เป็นชุดวัดใจ FC เด้อพี่น้องเด้อ ชัวร์ล่างว่าซั่น เพิ่นว่า เอา เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไว้บ่เสียหลาย มักกะตาม บ่มักกะบ่ตาม ฟันธงมาให้สองคู่ อ่ะ <coughs> อันหนึ่งสายบน อันหนึ่งสายล่าง อันหนึ่งสายบน อันหนึ่งสายล่าง สายบน สายด่วนมาแต่ทางอุดร บนอย่างเดียว บ่มีตัววิ่ง บ่มีตัวแล่น จับคู่มี 92 95 91 05 01 85 81 65 61 เลขมีสามหลักบ่พี่น้อง หนึ่งหลัก สองหลัก สามหลัก สี่หลัก หลักละสองตัว บนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือสายบน สายด่วนนี่คือสายบนนี่ของอุดรนี่ สายมาใหม่ สายมาใหม่ เอามักเข้าก็ตาม บ่มักเข้าก็เบิ่งไว้พี่น้อง เพราะว่าตัวเลขทุกตัว จะเป็นสูตรคำนวณ บ่แม่นเลขฝัน บ่แม่นเลขถากต้นไม้ บ่แม่นเลขไปซักกระตุกเนาะพี่น้องนะ อันนี้คือสูตรคำนวณ ของสายด่วนอุดร เพิ่นว่าเพิ่นได้คู่งวด เพิ่นว่าแม่ครัวซื้อไว้แน่เด้อ ว่าซั่น เพิ่นว่า หาจับลอตเตอรี่ไว้นำแน่ มันเพราะว่าผมได้ซุงวดได้เลขชุดนี่ เอา ตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนชุดนี้ด่วนๆ สุดๆ สายด่วนสองสาย <laughs> สายอุดรกับสายชุดวัดใจ FC ชัวร์ล่างตัวเดียว ฟัน 3 จับคู่มี 35 กับ 36 แค่สองตัวพี่น้อง เอา เป็นจังใดกัน ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวว่าก็น่าเล่นน่าติดตามอยู่ดอก เพราะว่าเป็นเลขตัวเดียว แล้วก็จับแค่สองคู่ แล้วก็ไปส้นกันกับหลายๆ อาจารย์อยู่เด้ สำหรับล่างชุดนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอกันไว้เบิ่งค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางของมื้อนี้ มื้อนี้ให้พี่น้อง FC แม่ครัวเฮงๆ ปังๆ หาบค้อนเอาเด้อพี่น้องเด้อ หาบเอา สำหรับสายวิ่งสายแล่นล่าง เพราะว่าชนกันกับแต่ละหลายๆ สายอยู่เด้ 3 นี่ แล้วก็ 35 36 เป็นตัวเลขที่ติดอันดับแต่ละอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับตัวเลขแนวทางของชุดวัดใจ FC ล่างอย่างเดียว 3 ตัวเดียว เอาพ้อกันคลิปหน้าให้พี่น้องเฮงๆ ปังๆ ถามมีอีกแม่ครัวลงอีกเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ